สำหรับแขกรับเชิญนะคะ
ครับ
ที่เราได้พูดถึงไปเมื่อช่วงต้นรายการของวันนี้นะคะ ว่าเคยมีเอ่อเหตุการณ์ที่ทำให้ป่วยจนเกือบเสียชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
อืม
นั่นก็คือพี่อ้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
เจอกันอีกแล้ว
โอ้ มาแบ่งปันความรู้กันเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรฮะวันเนี้ย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วคนยังเข้าใจคำว่ากระชาย ผงกระชายและสารสกัดกระชายไม่เข้าใจแล้วแล้วตอนนี้กระชาย
อืม
fever เลย
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าในในสารสำคัญของกระชายเนี่ยค่ะ
ใช่ อืม
มันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพในช่วงนี้
อืม
ช่วงหวัดช่วงไข้ช่วงโควิดเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
ใช้กระชายมาดูแลกันนะคะใช้สมุนไพรบ้านๆเราแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
ต้องใช้ให้เป็นเพราะว่า
อืม
กระชายสดๆเนี่ยนะคะ
อืมอืม
เราเอามาทำตากแห้ง
ครับ
แล้วมาทำเป็นผง
ครับ อืม
นะคะแล้วพอทำเป็นผงแล้วเนี่ยในในในตัวผงเนี่ยก็ยังไม่ก็มีไม่มีสารสำคัญเท่าเยอะเท่ากับสารสกัดกระชาย
สกัด คือเราสกัดออกมา
ใช่เพราะว่า
อื
อืม
ผงกระชายนะคะผงกระชายหนึ่งร้อยกิโลสามารถทำกระชายได้แค่ประมาณ
ม
สองถึงสาม กิโลเราคัดเฉพาะสารสำคัญที่เราเคยพูดไปในรายการ
อ๋อ คือสกัดออกมาเป็นสารสำคัญได้แค่กิโลสองกิโลเท่านั้น
ใช่
โอ้โ
เองอ
ใช่ค่ะมันก็เลยื
ห
ม
แพงแ
เออ
อืม
ล้วตัวนี้เราทำวิจัยร่วมกับเมืองนอกนะคะ
เออเออ ครับ
กับเพื่อนของเราที่เมืองนอกอะค่ะที่เป็นนักวิจัยด้วยกันความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพร
อืม ครับ
แล้วเพื่อนๆของเราก็จะเป็นกลุ่มแพทย์กลุ่มเภสัชกรค่ะ
อืม ครับ
อ๋อ
ประโยชน์นี่มันช่วยอะไรบ้างอะพี่ตัวสาร
อ่า
จริงๆแล้วมัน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 มีตัวที่เขาบอกว่านะคะที่ในในในหลอดทดลองอ่ะ
สกัดกระชาย อืมอืมอืม
มันช่วยยับยั้ง
อืม
ยับยั้งเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียแล้วในขณะเดียวกันมันก็บำรุงปอดนะคะ
อืม อืม
อืม
แล้วก็ทำให้นอนหลับง่ายไม่ปวดหลังไม่ปวดเอวไม่ปวดเมื่อยแล้วก็มีสารสำคัญที่มันทำให้ร่างกายเราหลั่งสารเอนโดรฟิน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
พอร่างกายเราหลั่งสารเอนโดรฟินก็คือสารแห่งความสุขมันก็เลยทำให้ร่างกายในส่วนอื่นๆของเราดีขึ้นไปด้วย
ครับ อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกผมพวกผิวพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดี
อืมครับ
อืม
ขึ้น
พี่อ้อยอย่างถ้าสมมติเป็นฟ้าทะลายโจรเนี่ยเราค่อนข้างจะชัดเจนกับมันว่าอ่ะสมมติถ้าเราเจ็บคอมีไข้
ค่ะ
อืม
ครับ
นะเราใช้ฟ้าทะลายโจร
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ขมิ้นชันเนี่ยเราจะใช้เมื่อเรามีอาการอะไรยังไงอ่ะพี่อ้อย
กระชาย
กระชายค่ะ
เออกระชายฮะ
อ่าฮะกระชาย
กระชายเราจะใช้เมื่อเมื่อมีอาการเราใช้ได้ทุกวันค่ะ
ใช้ได้ทุกวัน
คำว่าสารสกัดเราต้องกินทุกวัน
อืม
อ่
ค่ะ
กินวันละสองในในอย.นะคะ
า
อ่า
ในสำนักงานอาหารและยาเขาจะให้
ครับ
ทานสารสกัดกระชายได้วันละสองร้อยมิลลิกรัมแล้วก็สามารถในนั้นของในนี้ของเราเราก็จะใส่สารสกัดสำคัญก็คือเบต้าคูแคนซึ่งฮอตฮิตมากในอเมริกาในเยอรมันในในทวีปยุโรปนะคะเพราะว่าตัวเบต้าคูแคนเนี่ยโทรมาสอบถามได้เลยว่า
อืม ครับ อืม
อืม
มันดียังไงแล้วก็ zinc zinc เนี่ยกลุ่มเภสัชจะชอบมาก
อืม ซิงค์
ครับ
อืม
แล้วก็ขิงขิงเนี่ยที่ประเทศจีนเขาก็จะชอบมากเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยค่ะอบอุ่นแล้ว
อืม
อืม
ก็มีพลังงานนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วมีวิตามินซีซึ่งเป็นวิตามินซีซึ่งสกัดจากธรรมชาติอีก